โอเคครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรม TownHall นะครับของ Q2 ละ ซึ่ง TownHall เนี่ยเราจะจัดทุกๆ ไตรมาสครับ ไตรมาสละ 1 ครั้ง ก็คือ 3 เดือนมาเจอครั้งหนึ่งครับ เราจะมารีวิวครับว่าสิ่งที่ผ่านมาเราทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับ รวมไปถึงนะครับ วางแผนกลยุทธ์ด้วยว่าในอีก 3 เดือนที่เหลือเนี่ยเราจะวางแผนจะทำอย่างไรบ้างครับผม ซึ่งคอนเซปต์ในวันนี้นะครับเรามาในคอนเซปต์ที่ว่า unleash your potential นะครับก็คือปลดปล่อยศักยภาพในตัวคุณ เรารีวิวครับว่า 6 เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรได้ดีบ้าง และมีอะไรที่เราจะต้องพัฒนาบ้าง รวมไปถึงกลยุทธ์ครับว่าเรามีแผนการอะไรยังไง แล้วก็คลับต่างๆ ที่เราจัดเนี่ยเตรียม support ทีมงาน The Maven มากน้อยแค่ไหนครับ โอเคครับวันนี้ก็เป็นกิมมิคนะครับของการจัดงาน TownHall วันนี้ครับเรียกว่าเรามาให้บรรยากาศนะครับสนุกสนานด้วยจากการที่เรามาวัดตัวเลขครับว่าผลผลิตของ 6 เดือนที่ผ่านมาของปี 2567 เนี่ยแต่ละคนเนี่ยได้ FYP หรือว่ายอดเบี้ยประกันแต่ละคนเป็นเท่าไหร่แล้ว แล้วก็เรียงอันดับทั้งหมดนะครับของโรงเรียนเมเว่นนะครับซึ่งของเราเนี่ยบอกว่าเป็นประกาศโรงเรียนเซนต์เมเว่นอินเตอร์เนชั่นแนลคอนแวนต์นะก็เป็นชื่อที่แบบคิดกันขึ้นมานะครับแล้วก็ไล่ลำดับมาเลยครับว่าสมาชิกของเมเว่นทั้งหมดเนี่ยไล่มาเป็นที่เท่าไหร่นี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับตอนนี้ผมเองนะครับอังกูลบุญเย่าพาดนะครับก็เรียกว่าเป็นอันดับ3นะครับของทีมงานทั้งหมด 80 กว่าคนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกคนนะครับที่ไว้วางใจนะครับให้เอ้ยได้ดูแลนะครับรวมไปถึงทีมงานนะครับที่เติบโตขึ้นมากๆเลย วันนี้ทีมงานของนายเพรนเดอร์ 20 นะครับที่อยู่ในสายงานของที่ผมดูแลเนี่ยก็มาร่วมการจัดงาน TownHall วันนี้ด้วยเดี๋ยวบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ โอเคครับก็จบแล้วนะครับ TownHall ครั้งนี้นะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ เรียกว่างานวันนี้ก็ลุล่วงเป้าประสงค์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Reflect ที่ผ่านมานะครับ รวมถึง Direction ที่เราจะทำใน Q3 ด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสนุกๆนะครับ ที่พวกเรา The Maven นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อ Welcome นะครับ ให้ตัวแทนทุกๆคนเนี่ยมีระบบในการทำงาน แล้วก็มีเป้าหมายทิศทางที่ถูกต้องนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับ ลองมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ มีความรู้ทางด้านการเงิน หรือเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับ ที่นี่นะครับ The Maven ของเราก็ welcome แล้วก็ต้อนรับมากๆนะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่ในอาชีพนี้กันได้นะครับ แล้วเจอกันครับ TownHall Quarter 3
เย้